นี่มันคือบนรถไฟที่ประเทศไทยจริง ๆ ใช่ไหมไม่อยากเชื่อตาตัวเองนี้ฟาอันจะพาทุกคนไปขึ้นรถไฟขบวนแดงหรือรถไฟทักษิณารักษ์กรุงเทพหาดใหญ่ก็จะขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อแล้วทุกคนที่นั่งของเราก็คือที่นั่งแรกเลยที่สัมผัสได้เลยคือการบริการของพนักงานคือดีมาก
แทบ คลิป เรา ถึง สิ่ง
มีน้ำเปล่าให้คนละหนึ่งขวดที่นั่งมีที่ชาร์จด้วยนะช่วงที่ออกจากกรุงเทพใหม่ๆ
มาก แล้ว
ก็คือวิวสวยมาก
เธอสบายดีไหม
นั่งไปสักแป๊บก็จะมีพี่พนักงานเดินรับออเดอร์อาหารที่จะสั่งมากินได้เลยเขาบอกว่าห้องน้ำเหมือนห้องน้ำเครื่องบินอะเดี๋ยวไปพิสูจน์ระหว่างข้อต่อก็ไม่โคลงเคลงนะทุกคนก็เป็นส่วนของอ่างล้างหน้า
เออ สามารถ และ เดินกัน อันนี้
ห้องน้ำก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องด้วยกันเปิดไปปุ๊บคือเหมือนห้องน้ำบนเครื่องบินจริง
กัน
ๆ ทุกคนว่างไม่ว่างก็มีสัญญาณบอก
อืม อันนี้
คือที่ที่พี่ดูแลรถไฟนั่งเดี๋ยวพี่เขาก็มาเสิร์ฟอาหารให้แล้วว่าไปชมวิวไปฟินมากอยากให้เปิดเตียงนอนก่อนเวลาก็ได้นะ
แค่แป๊บ กิน ใคร มี
facility สำหรับผู้พิการผู้สูงอายุครบเลยก็จะเป็นโบกี้ที่เป็นตู้อาหารอันนี้ฟาอันอึ้งมากเหมือนเรานั่งอยู่ในคาเฟ่อะเป็นคา
อันนี้ คือ แต่